สวัสดีครับในวันนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่าทำไมตัวผมนะครับไม่ว่าจะทำธุรกิจตัวไหนก็สามารถสปอนเซอร์ผู้มุ่งหวังได้อย่างมากมาย โดยที่ผมนั้นไม่ต้องออกจากบ้านเพื่อไปชวนใครเลยแม้แต่ก้าวเดียว วันนี้นะครับ เราจะมาแชร์ความลับว่าทำยังไงเราถึงจะดึงดูดผู้คนให้เข้ามาติดต่อกับเรา และขอสมัครทำธุรกิจกับเราได้เองและนี่นะครับก็คือความลับนั้น นะครับบทเรียนนี้นะครับมีชื่อว่าวิธีดึงดูดผู้มุ่งหวังให้เข้ามาหาคุณนะครับ สมมุติว่า คุณเป็นนักขายมือใหม่ที่มีสินค้าเพื่อสุขภาพที่ดีที่สุด จากบริษัทที่ดีที่สุดมาใหม่ล่าสุดแผนการตลาดสุดยอดนะครับพูดง่ายว่าทุกอย่าง perfect หมด แต่ที่คุณไม่รู้นะครับก็คือจะเริ่มต้นวันไหนยังไงเมื่อไหร่ กับใคร มันถึงจะดี ใช่ไหมครับมันถึงจะดีแหละจะทำแบบไหนดีล่ะนะ แล้วคุณก็ทำตาม ที่ถูกสั่งสอนมาจากนักขายรุ่นพี่ว่า เราต้องเป็นผู้นำเสนอโอกาสที่ดีที่สุดสู่ผู้อื่นนะครับสินค้าเรามีคุณภาพดีใครๆก็ต้องการกันทั้งนั้น และก็เข้าไปหาลูกค้านะครับได้อย่างตรงเป้าหมายก็คือการออกไปเคาะประตูตามบ้านเพื่อขายสินค้า นะครับหรือว่าเขียนรายชื่อผู้มุ่งหวังนะครับ เขียนรายชื่อคนที่คุณรู้จักขึ้นมาเพื่อที่จะต่อเขานะครับที่จะโทรไปหาเขาและทำการเสนอขายหรือชวนเขาเข้าร่วมธุรกิจ คุณคิดว่าคุณจะสามารถเปิดการขายสินค้า ของคุณกับคนที่เขาไม่สนใจในสินค้า ที่คุณต้องการขายได้หรือไม่ คุณพร้อมที่จะถูกปฏิเสธกี่ครั้งจนกว่าประสบความสำเร็จในการขายสักครั้ง1ครั้ง10ครั้ง100ครั้งมันน่ากังวลไหมครับ ถ้าคุณเคยถูกปฏิเสธคุณจะรู้เลยครับมันเจ็บปวดมากเลยครับ ซึ่งผมนะครับเคยโดนมาแล้ว นะครับคุณ เคยโดนบ้างหรือเปล่าครับมันเป็นไงครับ มันทำใจยากครับแต่ก็อีกนั่นแหละเขาก็บอกให้คุณต้องสู้นะครับสู้เท่านั้นถึงจะชนะนะครับสู้ในสิ่งที่มันทำและสำเร็จยากคนส่วนใหญ่มันก็เลย ล้มเหลวนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เข้าใจหลักการที่ถูกต้องและวิธีการทำตลาดที่ถูกต้องเท่าไหร่เลยนะครับ คุณคิดว่าคุณจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนที่ต้องออกไปพบผู้คนมากมายในการสร้างกลุ่มลูกค้านะครับหรือทีมงานของตัวเองเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นจากการขายตามยอดนะครับที่บริษัทเขาตั้งไว้ คุณคิดว่าการเดินไปตามหมู่บ้านนะครับที่มีสัก500หลังคาเรือน 1,000 หลังคาเรือน เพื่อแนะนำสินค้าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วหรือ ครับ ดีหรือไม่ ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับธุรกิจเครือข่ายของคุณที่คุณเข้าร่วมแล้วคุณคิดว่าสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่ายจริงๆแล้วคืออะไร การพยายามยัดเยียดขายให้กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเหมือนเดิมมันจะดีไหมอ่ะ ใช่ไหมครับถึงตรงนี้แล้วครับ นะครับลองหยุดคิดแล้วหาคำตอบให้ได้ คำตอบของคุณนะครับอาจจะเป็นความว่างเปล่า นะครับหาคำตอบไม่ได้ใช่ไหมครับและคำตอบที่ถูกต้องจริงๆนะครับก็คือ คุณต้องเรียนรู้วิธีการสร้างรายชื่อผู้มุ่งหวังใหม่ๆและการสร้างความสัมพันธ์กับผู้มุ่งหวังเก่าที่คุณมีอยู่ในมืออยู่แล้ว นะครับหลังจากที่คุณได้เรียนรู้หลักการพื้นฐานและวิธีการเลือกกลุ่มเป้าหมายการตลาดที่คุณต้องการแล้วจากบทเรียนที่1ที่ผ่านมานะครับ คุณนะครับเข้าใจถึงความต้องการความชอบความเจ็บปวดหรือสิ่งที่กลุ่มเป้าหมายของคุณคิด ซึ่งข้อมูลสำคัญเหล่านี้นะครับจะทำให้คุณสามารถเติมเต็มความต้องการของผู้หวังเหล่านั้นได้ ถ้าคุณสามารถช่วยแก้ไขปัญหาเขาได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่เขาทั้งหลายและยังช่วยให้เขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาต้องการได้แล้วการกระทำเหล่านั้นนะครับจะทำให้คุณนะครับเปลี่ยนจากคนธรรมดานะครับมาเป็นมนุษย์แม่เหล็ก ที่ดึงดูดผู้มุ่งหวังให้ติดต่อเข้ามาหาคุณ นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอต้อนรับคุณเข้าสู่โลกของมนุษย์แม่เหล็ก นักธุรกิจเครือข่ายส่วนใหญ่ 99.99% ประสบปัญหาในการดึงดูดผู้มุ่งหวังและล้มเหลวในการสร้างรายชื่อผู้มุ่งหวังของตัวเอง ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ทำงานหนักนะครับเป็นนักลงทุนที่ยอดเยี่ยมทุ่มเทในการโฆษณาโปรโมทอย่างจริงจัง นะครับเกี่ยวกับสินค้าหรือโอกาสทางธุรกิจ ทั้งหลายนะครับของเขานะครับเขามุ่งเน้นนะครับพวกเขาทั้งหลายนะครับต่างมุ่งเน้น ในการขายสินค้าให้กับคนทุกๆคนที่เขาพบโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขานะครับควรจะโปรโมทอย่างจริงจังก็คือตัวของเขาเอง ที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำอยู่ไม่ใช่สินค้าหรือธุรกิจที่ทำ นะครับสิ่งที่คุณต้องรู้และจดจำไว้นะครับก็คือสิ่งที่ทำให้ผู้มุ่งหวังเข้าร่วมกับโอกาสทางธุรกิจเหล่านั้น นะครับที่นำเสนอนั้นจริงๆแล้วนะครับก็คือตัวคุณ นะครับ ถึงแม้นะครับเว็บไซต์ของบริษัทจะดีมากแค่ไหนให้ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจอย่างละเอียด นะครับมีการประชุมเพื่อแนะนำธุรกิจเสมอๆแต่สิ่งที่ผู้หวังต้องการจริงๆแล้วก็คือ ผู้ที่จะช่วยนำทางให้เขานะครับเข้าสู่โลกของคนที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงจากธุรกิจเครือข่าย นะครับ ไม่งั้นนะครับคนที่เขาโชว์รายได้เขามีรายได้เป็นแสนเป็นล้านเนี่ยเขาสามารถสปอนเซอร์คนได้มากมายเลย เพราะทุกๆคนก็อยากเข้าร่วมธุรกิจกับเขาเพราะคิดว่าถ้าไปสมัครกับคนที่เก่งเนี่ยเขาจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้ นี่แหละครับคือพื้นฐาน ของความคิดของคนที่จะเข้าร่วมธุรกิจ นะครับเขาจะมองหาคนที่ประสบความสำเร็จครับและ คิดว่าคนนั้นน่ะคงจะช่วยเขาได้นะครับให้เขาประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนี่แหละครับคือหลักการ นะครับหลักการสำคัญ3ประการในการสร้างแรงดึงดูดนะครับระหว่างนักธุรกิจเครือข่ายกับผู้มุ่งหวังนะครับก็คือ1นะครับ โปรโมตตัวเองว่าเราเป็นนักธุรกิจเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน นะครับ2นะครับแบ่งปันความรู้หรือประสบการณ์ที่มีประโยชน์ให้กับผู้ที่สนใจ นะครับ 3. ทำให้ผู้หวังเชื่อถือในตัวเรา ว่าเราคือผู้ที่เชี่ยวชาญที่จะนำเขาไปสู่ความสำเร็จได้ นะครับ ก่อนอื่นเลยคุณต้องเข้าใจว่าคุณยังไม่จำเป็นที่ต้องมีรายได้หลักแสนหลักล้าน คุณก็สามารถสร้างตัวเองให้เป็นผู้ที่มีความรู้มากกว่าเขาครับ ตัวอย่างเช่นการที่คุณได้เข้าเรียนบทเรียนนี้จากผมเนี่ยนะฮะก็ทำให้คุณมีความรู้เกิดขึ้นแล้ว คุณก็สามารถที่นำความรู้นี้ไปถ่ายทอดให้กับผู้มุ่งหวังใหม่ๆนะครับ ซึ่งเขาอาจจะยังไม่รู้อะไรเลย นะครับ และเมื่อคุณรู้แค่นี้คุณถ่ายทอดออกไป เขาก็เห็นว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ ครับ เขาก็จะเชื่อถือในตัวคุณ นะครับ และคุณก็ได้มอบสิ่งดีๆให้กับเขา นะคุณคิดว่าการสปอนเซอร์คนนะครับ 10 ถึง 20 คนต่อวันนะด้วยการที่คุณไปยืนแจกโบรชัวร์ข้อมูลทางธุรกิจของคุณตามสถานที่ต่างๆ มันจะเกิดขึ้นได้ไหมครับ และไม่ว่าคุณจะมีโบรชัวร์หรือเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลที่ดีที่สุดแค่ไหน มันก็ไม่ช่วยคุณให้ขายโอกาสทางธุรกิจของคุณได้สักเท่าไหร่เลย นะครับ เพราะสิ่งที่ผู้หวังต้องการจริงๆนั้นก็คือ คุณจะสามารถช่วยให้ผู้หวัง ประสบความสำเร็จได้อย่างไร นะครับ อันนี้ก็เป็นบทเรียนที่เข้มข้นขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ สำหรับบทเรียนนี้นะครับ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกัน ในบทเรียนนะครับ หรือว่าเคล็ดลับในการทำการตลาดแบบดึงดูด ในวิดีโอต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ